สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ ใน EP นี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพกันนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Biotechnology ค่ะ เป็นการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้กับสิ่งมีชีวิตหรือองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต เพื่ออะไร เพื่อสร้างหรือปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์หรือกระบวนการสำหรับใช้งานเฉพาะให้มีสมบัติตามที่มนุษย์ต้องการนะคะ เทคโนโลยีชีวภาพนั้นมีการใช้มากันตั้งแต่สมัยโบราณหรือแบบดั้งเดิมนะคะ โดยใช้ความรู้ทางจุลชีววิทยาและเรื่องของกระบวนการหมัก มาใช้ในการผลิตอาหาร ผลิตเครื่องดื่มและผลิตยา อาหาร ใน แบบดั้งเดิมนั้นเรามีการ ถนอมอาหารโดยการดอง ผักผลไม้ การหมักปลาทำปลาร้านะคะ ดูจากภาพประกอบด้านข้างนะคะ หมักปุ๋ยทางด้านการเกษตรหมัก น้ำส้มสายชู นะคะ แล้วก็จะมีการนำจุลินทรีย์มาใช้ในกระบวนการหมัก ผลไม้หมักธัญพืชเพื่อ ผลิตเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์พวกไวน์พวกเหล้า นะคะ และมีการใช้เชื้อราเพนิซิลเลียมในการผลิต ยา ปฏิชีวนะนะคะเพนิซิลลินนะคะ ปัจจุบัน เมื่อมีความรู้ในระดับเซลล์ระดับยีน นะคะ ก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพเป็นแบบสมัยใหม่ ใน EP นี้หรือบทเรียนนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการผสมเทียม พันธุวิศวกรรม การโคลน และการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะ นักศึกษา การผสมเทียมภาษาอังกฤษใช้คำว่า artificial insemination นะคะ เป็นการทำให้เกิดการปฏิสนธิของไข่และอสุจิในสัตว์ โดยไม่ต้องมีการร่วมเพศตามธรรมชาตินะคะ ก็ในปัจจุบัน นะคะ ก็มีการผสมเทียม มีการผสมเทียม สำหรับคนหรือมนุษย์ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีบุตรยากแล้วก็ มีการผสมเทียมโดยวิธีการต่างๆอันนี้ต้องปรึกษาแพทย์นะคะส่วนในสัตว์นั้นก็จะมีสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายใน ใช้วิธีการผสมเทียมกับโคกระบือแล้วก็สุกรในช่วงที่ สัตว์นั้น มีการเป็นสัตว์สะกดสอเสือมันกาดดอเด็กตัวนี้นะคะ ระยะที่เป็นสัตว์ก็คือระยะที่เพศเมียพร้อมสำหรับการผสมพันธุ์นะคะก็รีดน้ำเชื้อจากเพศผู้แล้วก็นำไปฉีดหรือใส่ลงไปในอวัยวะเพศเมียนะคะส่วนสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอกนะคะนักศึกษาเรา จะใช้ การรีดไข่ และรีดน้ำเชื้อนำมาผสมกันภายนอกนะคะแล้วก็มีการเพาะเลี้ยง เป็นจนเป็นตัวอ่อนนะคะนิยมในทำใน ปลา ประเภทพวกปลาสวายปลาดุกปลานิลปลาตะเพียนซึ่งเป็น สัตว์เศรษฐกิจนะคือทำทางด้านการค้านะคะ เทคโนโลยีอีกเทคโนโลยีหนึ่งคือเทคโนโลยีด้านพันธุวิศวกรรมภาษาอังกฤษใช้คำว่า genetic engineering อันนี้จะเป็นการตัดต่อยีนหรือการเคลื่อนย้ายยีนจากสิ่งมีชีวิต ชนิดหนึ่งหรือสายพันธุ์หนึ่งไปยังสิ่งมีชีวิตอีกสายพันธุ์หนึ่งเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมา ซึ่งผลจากพันธุวิศวกรรมหรือกระบวนการนี้จะได้สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า GMO นะคะคือสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า genetically modified organism หรือ GMO นะคะ ตัวอย่างของพืช GMO นะคะที่ ทำเป็นการค้าในปัจจุบันก็มีหลายชนิดนะคะครูขอยกตัวอย่าง นะคะจะมี พืชได้แก่ข้าวโพดมะเขือเทศมะละกอถั่วเหลืองอ้อย ข้าวฝ้ายมันฝรั่งและอื่นๆอีกหลายชนิดนะคะสัตว์ GMO นะคะจากภาพประกอบด้านข้าง นักศึกษาจะเห็นนะคะเป็นปลาเรืองแสง แมวนะคะสีสันนะคะโคกบยุงอะไรพวกนี้จะเป็นสัตว์ที่นำมา ทำให้เกิด สีสันต่างๆนะเป็นใช้ในแง่ของ สำหรับ ขายจำหน่ายนะคะในเชิงธุรกิจ นะคะ การโคลนภาษาอังกฤษใช้คำว่า cloning นะคะนักศึกษาเป็นการทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตที่มีองค์ประกอบทางพันธุกรรมเหมือนเดิม นะคะ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ที่นักวิทยาศาสตร์ ได้โคลนนิ่งสำเร็จเป็นชนิดแรกนะคะ ก็ได้แก่แกะ เรียกว่าดอลลี่นะคะแกะนะคะ เหมือนกันอย่างกับแกะนะนักศึกษาคงเคยได้ยินนะคะและมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกนะคะที่ ใช้วิธีนี้สำเร็จแล้วนะคะก็มีในโคในหนูในลิงม้าแมวหรือสุนัขอันนี้ก็ใช้ประโยชน์ ในด้านของศึกษาพันธุกรรมในด้านการแพทย์ ทดสอบทดลองนะคะด้านการแพทย์แล้วก็ สำหรับโคลนสิ่งมีชีวิตที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะคะประโยชน์ ของการโคลนนิ่ง เทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะนักศึกษาภาษาอังกฤษใช้คำว่า plant tissue culture อันนี้จะเป็นการนำเอาเซลล์หรือเนื้อเยื่อหรืออวัยวะออร์แกนบางส่วนของพืชนะคะ จะเป็นยอดลำต้นใบรากดอกหรือผลก็ได้นำ มาเพาะเลี้ยงบนอาหารสังเคราะห์ หรืออาหารวุ้นในสภาพปลอดเชื้อสำหรับพืชเศรษฐกิจที่ประเทศไทย ใช้วิธีนี้และส่งออกไปนะคะส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศ ก็ได้แก่กล้วยไม้กล้วยสับปะรด เฟิร์นหน้าวัวบอนสีและ อีก หลายชนิดนะคะที่ ตัวอย่างนี้จะเป็นกล้วยไม้นะคะนำส่งออกเป็นแบบขวดแบบนี้นะคะส่งไปจำหน่ายยังต่างประเทศนะคะ การประยุกต์ใช้ความรู้ทางเทคโนโลยี ชีวภาพนั้น มีหลายด้านนะคะในที่นี้ก็จะยกตัวอย่างด้านการเกษตรด้านการแพทย์ด้านนิติเวชด้านสิ่งแวดล้อมและด้านอุตสาหกรรม นะคะเพื่อให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ความรู้ จากเทคโนโลยีทั้งแบบดั้งเดิมและแบบสมัยใหม่นะคะมีประโยชน์ในด้านการเกษตร นะคะนำมาใช้ในการปรับปรุงขยายพันธุ์พืชขยายพันธุ์สัตว์เพิ่มผลผลิตเพิ่มคุณค่าทางอาหารครูขอตัวยกตัวอย่างให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะก็จะเป็นเช่น เพิ่มน้ำนมโคเพิ่มเนื้อของโคและสุกร ไข่นะคะผลิตไข่ที่มีคอเลสเตอรอลน้อยลงนะคะเพราะคอเลสเตอรอลมีผลต่อร่างกายถ้ามีสูงนะคะข้าวเสริมวิตามิน A เพื่อต้านทานโรคแมลงศัตรู นะคะพืชนะคะ ด้านการแพทย์ก็นำมาใช้ในการผลิตฮอร์โมนวัคซีนนะคะ ฮอร์โมนเช่นผลิตฮอร์โมนอินซูลินสำหรับผู้ป่วยเบาหวานวัคซีน ปัจจุบันก็วัคซีนโควิดวัคซีนอื่นๆนะคะวิตามินยาปฏิชีวนะ ตรวจสอบภาวะพันธุกรรมของโรคต่างๆเช่นโรคโลหิตจางหรือทาลัสซีเมียนะคะด้านการแพทย์ ด้านนิติเวชปัจจุบันก็เกี่ยวเนื่องกับด้านการแพทย์นะคะเพราะว่าจะต้องใช้เทคโนโลยีร่วมกันนะคะในการ ตรวจหาความสัมพันธ์ของผู้เกี่ยวข้องทั้งทางสายเลือด นะคะหรือมีคดี อาชญากรมีการข่มขืนมีการ โจรกรรมนะมีการ ก็จะมีลายพิมพ์นิ้วมือ มีส่วนที่สามารถนำมาตรวจ DNA ได้เส้นผมก็จะมีลายพิมพ์ DNA เขาเรียกว่า DNA Fingerprinting นะคะในการตรวจสอบนะ DNA ของ อาชญากร นะคะตรวจสอบหาความสัมพันธ์ทางสายเลือดนะคะ นี้จะเป็นด้านของกฎหมายแล้วก็การแพทย์ร่วมกันนะคะด้านสิ่งแวดล้อม ใช้เทคโนโลยีชีวภาพมีผลดีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะ มีการลดการใช้สารเคมีเนื่องจากเรา สามารถผลิตพืชต้านทานโรคแมลงการใช้สารเคมีลดลงนะคะการกำจัดขยะ การผลิตปุ๋ยชีวภาพจากปุ๋ยอินทรีย์และอื่นๆอีกมากมายที่เกิดผลดีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ด้านอุตสาหกรรมนั้น จะเกี่ยวเนื่องกับ ผลผลิตทางการเกษตรนะนำมาพัฒนาในด้านของอุตสาหกรรมอาหาร ทั้งอาหารกระป๋องอาหารแปรรูปอาหารแช่แข็งและ สารปรุงรสชาติอาหาร เช่นน้ำปลา เต้าเจี้ยวซีอิ๊วอะไรพวกนี้ก็จะเป็นผลมาจากเทคโนโลยีชีวภาพทั้งนั้นนะคะและอุตสาหกรรมด้านเครื่องดื่ม ก็จะมีเครื่องดื่ม2ประเภทประเภทแอลกอฮอล์กับประเภทนมนะคะถ้าเป็นประเภทนมก็จะเป็นนำนมสดนม ชนิดต่างๆมา ผลิตเป็นนมเปรี้ยวโยเกิร์ตนะและอื่นๆส่วนเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ก็จะมีไวน์มีเบียร์แล้วก็ ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะที่ เป็นประเภทแอลกอฮอล์นะคะ เพราะฉะนั้นใน EP นี้นะคะก็ครูชดาก็ขอจบ บทเรียนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ